จ้ามานี่มาเก็บผักกูดอีกแล้วจ้าสายหัก มักเสียงฟังเสียงหัก มันดีต้องช่องนัดจังเลยนะจ้าผู้ใดหักอ่ะกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้นัดในได้นะจ้าเนาะ นัดจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาดูๆจ้า นี่มีแต่ผักทั้งนั้นเลยผักกูโดบ่แมน กำลังขึ้นใหม่ๆจ้ะ มาเขาได้มันนี่ขึ้นเขาเลย ใช้เดียวอีกแล้วบ่มีหมู่มีพวก มาผู้เดียว หิมะยังบ่ทันได้ละลายเลยจ้ะเทิงเขาหนาวอยู่แล้วก็จะมีผักที่แบบ ออกใหม่ๆทั้งนั้นเลยยังบ่ทันได้แก่ เดี๋ยวเฮาไปหักดังสนั่นวันพื้นป่าเลยจ้ะ นี่กำลังเกิดอุปุอิปิ โอ้ยบ่ได้ยินเสียงดอกเพราะมันอยู่ติดแม่น้ำ อยู่น้ำไหลน้ำตก อ้ายงามขนาดเลยพี่น้อง นั่นน่ะ งามได้ใจงามได้ใจ มันกำลังขึ้นเพราะว่า ทับเขา หนาวแห้ง จักองศาบ่รู้บ่ได้บ่ได้วัด แต่ว่า รู้สึกว่าหนาวต้องใส่เสื้อโค้ทน่ะ ใส่เสื้อโค้ทเลยแหละ งามเบิ่งห้อยผู้ใดมาหักผักบุ้งฝรั่งถิ่มไว้บ่พี่น้องเฮ้ยลืมเก็บบ่บ่แม่นนัดจังเด้อนัดจังบ่ทันได้มาเก็บพุ่นน่ะห้อยหักลืมเบิ่งปะเหี่ยวไปแล้วแหม <laughs> คิดว่านะ ว้ายพ่ออุโดจ้าพี่น้อง เก็บเลยครับพี่น้องเอ้ยโชคดี ได้เก็บอุโดเลยเห็นไหม กำลังออกใหม่ๆเลย นี่ ยอดอ่อนๆนี่ค่ะ ยอดอ่อนๆเลย สะออน อุโดป่า อืม ได้ ทั้งผักอัน ได้ทั้งผักอันกูดได้ทั้งผักอุโด เอาไปแกงใส่กัน อืม นี่ งามแฮง หิมะข้างเขายังมาละลายเลยค่ะ กองเป็นจุดๆอยู่กองเป็นจุด เต็มเลย นี่ฟุกิพ่อแล้วจ้ะถ้ามาเทิงเขา ฟุกิ หัวก็สิออกก็มีจ้ะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ ฟุกิพึ่ง นี่ ได้แล้วฟุกิ ฟุกิโนโตะ แต่ขึ้นดอกแล้วนะ จะเป็นก็นี่โอเคได้กินจ้ะ กินได้ ดอกสวยงามเลย หาตุ่มๆก็น่า สิมีเหลือป่ะ ไม่บานมาละ อันนี้ก็บานละ โอ้คุ้มทรัพย์พี่น้องเจนไหมเจนไหมข้างหน้า ทางลง ลำบากนะจ๊ะ นี่เจนใหม่ กำลัง ขึ้นเลยเต็มเลยป่าเจนใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ หักเสียงดีบ่แพ้ ไม่แพ้ผักกูดเลยค่ะ เออถนัดหัก ถนัดหัก เฮ้ อันนี้ จงไหวมันใหญ่สา พี่ก้อนหนึ่งจ้ะ อึ๊บนี่ กำลังออก โอ้ยพอนี่ ได้ตะนกเก็บผักปลาเลยค่ะ ได้หลายผัก เดี๋ยวไปตากเอาไปตากแห้ง ได้ละลาย นี่ ถนัดหักเลย สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย ทางนี้ก็แม่น อืม อืม ขึ้นไหม อ่อนดีดิ อ่อนดี นี่เอาหมด นี่เอาไป หมดเลยค่ะ นี่มองนึง นี่มองนึง อ่ะอันนี้ขึ้นใบละ แก่ละ เอาท่านี่พอ นี่พอปลา ฟุกิโนโตะแต่ว่าเป็นขึ้นดอกมาเลยค่ะดอกมาแล้ว ดอกมา อืมทางนี้บ่มีผักแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราลงป่าผักกูดกันเนาะ เดี๋ยวนะสิ ลงเขาได้อบัดนี้ เพราะว่าขึ้นไปเขาปิดถนน ขับรถขึ้นบ่ได้ เขาย้านดินมันถล่มเนาะ เพราะว่าหิมะช่วงหน้าหนาว พ้อดอกไม้ป่าจ้ะ บ่รู้ว่าเป็นดอกอิหยัง คือดอกหวานเลย น่ารักดีจ้ะ กำลังสิบาน สวยดี ไม่รู้ว่าต้นอะไร อ่า พอแล้วค่ะ ผักป่าคันโซนี่ ผักป่า อีกชนิดหนึ่ง ส่วนมากเขาจะเกิดตามป่าในภูเขา นี่เป็นต้นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นหัวเหมือนว่านนะนะ อันนี้เอาไปต้ม หรือเทมปุระกินก็แซ่บจ้ะ เต็มเลยค่ะ เกิดขึ้นมาเต็มเลย เต็มตีนเขาเลย โอ้ย นี่เดี๋ยวนาสิเก็บ น่าจะเอาไปปลูกน้ำ เอาไปปลูกไปสวนน้ำจ้ะ นี่ เดี๋ยวเอาไปนี่ กินได้ เอา ต้นอันนี้เหมือนตำแย่ ตำแย่เลยค่ะ แม่นบ่ บ่แน่ใจ เหมือนตำแย่ฝรั่ง อืม บอกนัดแน่ คือบ่ มันเป็นต้นแบบนี้บ่ ต้นตำแยฝรั่ง ดอกไม้ป่า สวย
うん。
อ่า
こうやって干すの。
อ๋อ
そしてね、干しながらだいぶ、こ
い何週間ですか？
あ、
乾いてる？
もしね、
うん。
あの、あれしたら、
うん。
ある程度か、ちょ、ちょっとす、
す、
うん。
ああ。
何回かこうやってね、
ああ。もみもみみたい。
あのもみもみするの。
ああ、もみもみ。皮が抜いて、
乾、乾くまで。はい。
そう、あとはそういうものだけ。おー、私取ったんけど、やり方わかんないから。
うん。か、あ、あの、生の買ったんですか？
あ、生、そうそうです。
あの、取ったばっかの。
取ったばっかりです。
ああ、そしたらね、
うん。
あのあれがついてたでしょ、綿が。
うわい。ああ、わた、そうそうそう。
ね。
あれ、取った取る
うん、取って。
あ、洗って、洗
洗わないで、
洗わない茹で
洗、うん、洗わなくてもいいから、
อ่า
あの、その綿を取って、
อ่า
それであの、茹でる。
ああ
で、茹でるのもね、あんまり柔らか、柔らかくしないで、
ああ、ちょっとだけ。
うん、
ああ、柔ら、柔らかいから
うん。
ダメ。あの
柔らかいとね、こう、ほら、揉むでしょうよ。
ああ、
そうすると、あのー溝っていってね、に
うん。
なるから。
ああ。จ้าลงเขามาแล้ว <laughs> ขึ้นเขาบ่มีผักกูด นี่นัดลงมาจึงจะได้เก็บ อ่า โอ้ย เสียงหักดังดีคือเก่าจ้ะ เสียงหัก พอมีเปะผาดเลย ก่อนนะอ่าได้หลายผักแล้ว ขั้นโซ่ก็ได้ ผักเส้นใหม่ก็ได้ เมื่อกี้ถามโอบาซังใจดี ใจดีเนาะโอบาซังบอกวิธีอ่าเฮ็ดอันนี้ให้นัดเบิ่งแล้วเนาะว่าเฮ็ดต้องดึงอันนี้ออกระหว่างสิเมื่อกี้นะดึงขนนี่ออก แล้วก็ไปอ่าลวก ลวกน้ำแต่ว่าบ่บ่ต้องลวกโดน เอามาอั่นตากแดดต้องใช้เวลาโดนโดนเติบเลยจ้ะ ถึงสิได้กิน ส่วนมากเขาจะกินลำมันเนาะเฮ็ดเป็นอาถนอมอาหารนะจ๊ะเฮ็ดเป็นวิธีถนอมอาหาร ส่วนมากคนก็สิบ่เก็บหรอก ซื้อกินเอาในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ขายบ่แพง ขายถูกๆอืมหักดังดีอีกเช่นเคย มื้ออื่นเฮ็ดงานเด้อจ้า คือสิบ่ได้เข้าป่าผักกูดเลยแหละ ผักกูดก็สิบ่ท่านัดจังหรอกบัดนี้ ต้องฟ้าวเก็บช่วงนี้ เป็นช่วง นั่น ช่วงฟ้าว ช่วงรีบเฮ้ยสะอ่อน กูดกำลังออกใหม่ๆข้างเทิงนะภูเขา อืมหาอยู่หากินจ้ะพี่น้องบ้านเฮาไปอยู่ไสกะมักเข้าป่าบ่ว่าประเทศใดเนาะบักหอยก็มีญี่ปุ่นโอ้เงิดคัก หลายโพดบัดนี้ดับแนวเลยบักหอยจ้ะเพราะว่านัดเก็บหลาย <laughs> ลูกค้าก็สั่งดีดีนัดเก็บหลายแล้วบัดนี้ ดับแนวแล้วบัดนี้เออเดี๋ยวน่าจะไปเลี้ยงเอาเด้อน่าจะไปเลี้ยงขายเอา เพราะว่าลงหน้าหน้าก็ลงบ่ได้เฮาต้องเลี้ยง เลี้ยงเอาในอ่างในบ่อแล้วน่าจิทำการเลี้ยงเองเลยค่ะ เลี้ยงเองขายเองกินเองหากอหนึ่งสองกอหมดนะอยู่อีปีอยู่พี่น้องสะออนผักกูด หักมันหักมันเสียงหัก เสียงหักมันนี่โอ้สิหักอันใด นั่นน่ะ หลงมาก หลงมากนะพี่น้องนะ จับปลาสองมือพอดี เพิ่นน่ะมันมีหลายก่ออยู่ข้างกันนะ อ่าดับแนวเลยค่ะบัดนี้ พวนนะหักทีเดียวสาม สามอัน จุ่มใส่กันเลย มันก็คักเลย พวนก่อนนึง โอ้ยสะออน เอฟ ซี บอกว่าสะออนนัดจังหักผักกูดโอ้ยอยากเขามาหักซอยน้ำเด้อยากให้มาหักซอยอีหลีเด้แต่ หักมันดีอีหลี มันอ่อน มันอ่อนให้อ่อนโผดอ่อนเฮือน นั่นนะ ปลามันคักๆเด้อเทิงนี่มีแต่ปลาผักกูดขับไปเป็น สิบกิโลก็มีแต่ผักกูดนะ ปลาผักกูดคักๆมันจะขึ้นน้ำข้างทางนี่แหละ นี่ หาย สะออน ช่วงโปรโมทซื้อบักหอยแถมผักกูดจ้ะ <laughs> นัดแถมให้หลายคนละเด้ เดี๋ยวเก็บส่งพี่พรออกดอกมื้อนี้เก็บส่งให้พี่พรนะ อะไรตะวันฉาย ปกตินัดก็เก็บให้พี่พรทุกปีแหละ หลายโพดโอ้อันนี้นางงามพี่น้อง มีแต่ผักกูดก่อ เลี้ยงกันอ้อยต่อยอยู่ จัดบ่จัดจัดบ่แน่ จัดเลย หักสนันอีกตามเคย มันไก่ทางรถนี่เด้อจ้ะ พอคลองนี่มันนั่นอยู่ติดมองอันถนน ถนนกะ บ่ เขายากเขาลำบาก นี่ รถก็จอดได้สะดวกสบาย คนเก็บเต็มอยู่ เมื่อกี้นะลงมาว่าสิเก็บหมองผุ่นมันมีหมองจอดรถน้ำไก่ รถตำบักหลายขั้นจอด เลยมาไกลๆก็โมนะ มักแบบบ่หยุ่งกับไผจังซี้ <laughs> โอ้ยจะอ่อนผักกูดพี่น้องเอ้ยอุปูอีปีอยู่พะนะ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  ขึ้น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 อยู่ยังบ่ขึ้นใบ อ่อนหายสะอ่อนหั่น แดดออกแล้ว โลภมากโลภมาก <laughs> สองตีนสองมือ เก็บผักกูดมันอีหลีพี่น้องเอ้ยคันแขว เออ สอง สองมือบ่ว่าง อ๋อ เอามันคักๆโลดหนึ่งปีมีเทียเดียวแห้งเด็ดแห้งแตกเนาะแม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่จ้า แห้งเด็ดแห้งแตก นั่นน่ะกำบักใหญ่เลย แกงผักกูด แกงส้มผักกูดพี่น้อง แกงแบบลาวๆอีสานบ้านเฮานี่แหละ แกงแบบป่าๆ อื้อหอมคักจ้ะผักกูดก็อ่อนเนี่ย สุดยอดเลย ใส่ปลา นิ่น น้ำซุปแบบป่าๆ สดร้อนๆจ้ะแซ่บ